วันนี้มาพบกับคุณครูค่ะ ในหน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องแสงและเงาค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่แสงค่ะ แสงก็จะหมายถึงสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ มีแหล่งกำเนิดนะคะ ทั้งหมด 2 ลักษณะค่ะ นั่นก็คือ แสงที่เกิดจากธรรมชาติ และแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแสงที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ เช่น ดวงอาทิตย์ แสงจากดวงดาว แล้วก็แสงจากดวงจันทร์เป็นต้นค่ะ แล้วก็ตัวอย่างแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ก็จะได้แก่แสงที่เกิดจากหลอดไฟ แสงเกิดจากไฟฉาย แสงจากเทียน แสงจากโคมไฟ เป็นต้นค่ะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆนะคะ รู้จักแสงกันไปแล้วต่อไปเราจะไปรู้จักเงาค่ะ เงาก็จะหมายถึงบริเวณที่มืดค่ะ อยู่ทางด้านหลังของสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นค่ะ ก็จะบดบังทางเดินของแสงทำให้แสงนะคะไม่สามารถผ่านได้ หรือว่าถ้าผ่านได้ก็จะผ่านได้เพียงเล็กน้อยค่ะ และเงานะคะก็จะมีลักษณะเป็นสีดำมีรูปร่างเหมือนกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ หรือว่าสิ่งต่างๆนะคะ ก็จะมีเงาได้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเงาเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เงานะคะก็จะเกิดขึ้นเมื่อมีแสงสว่าง ซึ่งแสงสว่างธรรมชาตินี้นะคะ นั่นก็คือพระอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ก็จะทำเป็นสิ่งที่ให้แสงสว่างแก่เราในตอนกลางวันนะคะ และเมื่อพระอาทิตย์ส่องไปที่วัตถุหรือว่าสิ่งต่างๆ ก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นได้ในบริเวณที่วัตถุนั้นบดบังแสงอยู่นะคะ ก็จะทำให้เกิดเงาค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะทำให้เกิดเงาที่อยู่ด้านหลังของวัตถุนั้นนะคะ และเงาค่ะก็จะต้องอยู่ตรงข้ามกับแสงเสมอ เรียกได้ว่าเมื่อมีเงานะคะ ก็จะต้องมีแสง และเมื่อมีแสงก็จะต้องมีเงานั่นเองค่ะเด็กๆ
ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำแบบฝึกทักษะกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆเปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครู เดี๋ยวเราจะไปอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูค่ะ เงาของฉันอยู่ทางไหน เด็กๆลองมาสังเกตดูนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ ถ้าพระอาทิตย์อยู่ทางขวา เงาของฉันจะอยู่ทางไหนนะ เด็กๆลองมาดูนะคะที่คำสั่งค่ะ ทดลองการเกิดเงาและเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพผลการทดลองที่เกิดขึ้น ทดลองการเกิดเงาและเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพผลการทดลองที่เกิดขึ้น เด็กๆมาสังเกตนะคะ จะมีรูปภาพนะคะ เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องลองไปทดลองนะคะ เราจะต้องไปยืนที่พระอาทิตย์ใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็จะต้องหันหลังให้พระอาทิตย์ใช่ไหมคะ อย่างรูปทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเห็นไหมคะ เขากำลังหันหลังให้พระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นนะคะ พระอาทิตย์ก็จะต้องอยู่ทางด้านขวามือของเขาใช่ไหมคะ นี่เลย และเด็กๆสังเกตดูค่ะ เมื่อเรานะคะ ยืนหันหลังให้พระอาทิตย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เงาของเราจะหันไปทางด้านไหนคะ เก่งมากค่ะ เงาของเราก็จะต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เด็กๆจะต้องจำไว้เสมอนะคะ ถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์นะคะ หันไปทางด้านไหนนะคะ ก็จะต้องตรงข้ามกับเงาของเราทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราก็จะมาติ๊กเครื่องหมายถูกกันใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณครูบอกไปแล้วนะคะว่าเมื่อเด็กๆนะคะ ลองไปทดลองการเกิดเงาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ผลก็จะออกมาเหมือนรูปของผู้หญิงคนนี้เลย ถ้าพระอาทิตย์นะคะอยู่ทางด้านขวามือของเราใช่ไหมคะ เงาค่ะก็จะต้อง อยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปติ๊กเครื่องหมายถูกกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกในวันนี้ค่ะ เป็นการทดลองการเกิดเงาใช่ไหมคะ คุณครูได้บอกเด็กๆไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์นะคะ ขึ้นทางทิศไหนนะคะ เงาค่ะก็จะต้องตรงข้ามกับพระอาทิตย์เสมอนะคะเด็กๆ เพราะว่าเงาค่ะก็จะเกิดจาก ทิศทางนะคะที่ตรงข้ามกับพระอาทิตย์ค่ะ แล้วก็แหล่งนะคะกำเนิดแสง เช่น พระอาทิตย์ดวงไฟนะคะ เมื่อมีวัตถุมาบดบังแสงนะคะ เงาก็จะเป็นภาพสีดำนั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นะคะทำแบบฝึกทักษะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งเป็นรูปภาพนะคะ เข้ามาในไลน์กลุ่มของน้องอนุบาล คุณครูแล้วก็เพื่อนๆรอชมอยู่นะคะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ